มายาวเลยวันนี้ช้าอยู่สักสามสิบนาทีได้ครับ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Su-ngai Kolok สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้บยสสิบคันเลยฮะ ทั้งหมดสิบหกคันนะฮะ